สถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดสงขลาซึ่งขณะนี้ยังคงมีการคุมเข้มพื้นที่ชายแดนไทยมาเลเซียเพื่อป้องกันการลักลอบเข้าเมืองโดยไม่ผ่านการตรวจคัดกรองโควิด -19 และตรวจหาเชื้อเพื่อป้องกันโควิดสายพันธุ์อินเดียและแอฟริกาใต้เข้ามาระบาดในประเทศไทยโดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดนไทยมาเลเซียล่าสุดในวันนี้พลเอกพรศักดิ์พลสวัสดิ์ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกและพลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่ 4 และผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าและหน่วยงานด้านความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนไทยมาเลเซียได้เดินทางลงพื้นที่ชุมชนปาดังเบซาตำบลปาดังเบซาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาเพื่อติดตามสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนไทยมาเลเซียและให้กำลังใจประชาชนในพื้นที่กว่า 200 คนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิดและแจกจ่ายอาหารน้ำดื่มจำนวน 220 ชุดมอบหน้ากากอนามัยอุปกรณ์กีฬาสิ่งของบริโภคยังชีพและแจกฟักทองจำนวน 1 ตันที่ทางแม่ทัพภาคที่ 4 ได้ช่วยรับซื้อจากกลุ่มเกษตรกรที่ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาราคาตกต่ำ อันเป็นผลพวงมาจากโควิด -19 นอกจากนี้ทางกองพลพัฒนาที่ 4 ค่ายรัตนพลอำเภอคลองหอยโข่งได้จัดรถโรงครัวสนามและรถปันสุขผลิตผลการเกษตรจากฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอำเภอคลองหอยโข่งและโครงการทหารพันดีค่ายรัตนพลมาแจกจ่ายให้กับประชาชนที่มารอรับรวมทั้งได้มอบพันธุ์ปลานิลจิตรลดาจากศูนย์ผลิตพันธุ์ปลาน้ำจืดพระราชทานในโครงการทหารพันดีค่ายรัตนพลจำนวน 2,000 ตัวมอบให้กับประชาชนด้วยรวมทั้งจัดชุดปฏิบัติการ Army COVID Buster ฉีดพ่นไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ทำความสะอาดฆ่าเชื้อแบคทีเรียและโควิดในชุมชนและพื้นที่สาธารณะในตำบลปาดังเบซาเพื่อลดความเสี่ยงการแพร่ระบาดโควิด -19 พลเอกพรศักดิ์พลสวัสดิ์ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกเปิดเผยว่าจากการลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยมาเลเซียทั้งพื้นที่จังหวัดนราธิวาสและจังหวัดสงขลามั่นใจว่าเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมการลักลอบเข้าเมืองและการระบาดของโควิดจากมาเลเซียได้เนื่องจากได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานและผู้นำท้องถิ่นในการช่วยกันเฝ้าระวังพื้นที่ตามแนวชายแดนพร้อมกับใช้มาตรการทางกฎหมายสูงสุดมาบังคับใช้กับกลุ่มที่พยายามลักลอบนำแรงงานต่างด้าวเข้ามาในประเทศไทยผ่านทางชายแดนทั่วประเทศ
บ้านเราเนี่ยค่ะจังหวัดสงขลาค่ะ อยู่ติดกับชายแดนประเทศมาเลเซีย แล้วตอนนี้ประเทศมาเลเซียมีการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 อะค่ะ แล้วก็เป็นสายพันธุ์ใหม่ด้วย แล้วก็มาตรการในการคุมเข้มของเราอะค่ะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็คงจะทราบนะครับ ชายแดนไทยมาเลทั้งหมด ตั้งแต่ระลอกแรกถ้าใครติดตามข่าวมาทั้งประเทศก็เป็นห่วงที่นี่นะครับกองทัพร่วมกับ ท้องถิ่นนะครับร่วมกับผู้ปกครองตำรวจบูรณาการร่วมหมดจนกระทั่งเอาอยู่นะครับจนกระทั่งมาระลอกนี้ที่มีสายพันธุ์พิเศษเข้ามานะครับ ก็อาจจะเกิดจากการเข้ามาทางช่องทางธรรมชาติถูกไหมครับเพราะพื้นที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นไม่เหมือนนายชายแดนอื่นญาติพี่น้องบ้านติดเลยมีเกาะคลองกั้นมั่งมีถนนเล็กๆข้ามไปข้ามมาเป็นปกติซึ่งตรงนี้เราก็ต้องสร้างการรับรู้โดยเฉพาะเมื่อกี้ผมคุยกับท่านนายอำเภอแล้วกำนันแล้ว ที่เรา ไปควบคุมได้ก็ได้จากเนี้ยพี่น้องประชาชนในพื้นที่แจ้งมาแล้วก็เป็นคัตเตอร์เราตรวจจนกระทั่งพบนะครับเนี้ยซึ่งขณะนี้ต้องแจ้งต้องรับรู้แบบนี้เป็นหลักเลยนะครับ
ค่ะท่านคะพื้นที่นี้เรามักจะพบว่ามีการลักลอบนำแรงงานข้ามชาติมา โดยมีขบวนการนำพาตรงนี้ท่านได้พูดคุยถึงการยังไงกับ
อันนี้ ถือเป็นเรื่องใหญ่ครับถ้าท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์นะครับได้สั่งการให้หน่วยกำลังแนวชายแดนทั้งหมดให้เข้มงวดแล้วก็ใช้อำนาจสูงสุดที่มีอยู่เพื่อสกัดนี้ได้นะครับปัจจุบันนี้ มันจะทำให้เกิดถูกต้องไหมฮะโรคที่เราคุมไม่ได้เศรษฐกิจจะแย่มันถือเป็นหลักเลยใช้กฎหมายในมือที่สูงสุดเลยเพื่อเอากระบวนการที่อยู่ให้ได้
ในการดูแล
ก็ ถามว่ามั่นใจผมก็มั่นใจเลยครับเราไปตลอดแนวเมื่อวานก็ไปที่โกลกอะไรมาก็ทีมเดิมทั้งนั้นถูกไหมตั้งแต่ระลอกแรกมา พี่น้องอสมท่านนายอำเภอหรือ ผู้กำกับหรือทีมเดิมทั้งนั้นที่เอาระลอกหนึ่งอยู่ใช่ไหมรอบสองมันพิเศษหน่อยนะครับที่จะต้องผมว่าผมมั่นใจนะครับว่าเอาอยู่
ขอบคุณค่ะ